ทางด้านคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนจากบริษัทคลาสสิก ออสซิลิกฟิวเจอร์จำกัดนั่นเองนะคะ <laughs> อยู่ในสายแล้วตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ย
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
เอาล่ะมาอัปเดตภาพตลาดกันหน่อยค่ะพี่จุ้ยคะ
ครับก็สำหรับภาพตลาดวันนี้นะฮะดัชนีทั่วทั้งเอเชียนะเขียวค่อนข้างสดใสนะถึงแม้ว่า ประเทศจีนนะฮะไต้หวันนะฮะฮ่องกงเนี่ยเขายังคงปิดทำการเนื่องจากเทศกาลวันตรุษจีนนะแต่ว่า ตัวเลขเศรษฐกิจนะที่ออกมาเมื่อช่วงเช้านะไล่ไปตั้งแต่ตัวเลข จี ดี พี ของญี่ปุ่นนะออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าคาดนะฮะแล้วก็ช่วงสายๆนะการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของไทยเราเองนะในไตรมาสสี่ หกสามถึงแม้ว่าจะยังหดตัวนะแต่ว่าหดตัวลดน้อยถอยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมบวกกับนะฮะล่าสุดก็มีการประกาศตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นนะก็ออกมาติดลบน้อยกว่าคาดเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ ล่าสุดนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาแล้วนะฮะก็อยู่ในแดนเขียวกันหมดเลยในขณะที่ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะฮะก็ยังอยู่ในแดนบวกนะฮะร้อยกว่าจุดทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดูจากภาพรวมนะตอนนี้นะฮะกลยุทธ์ของเรา
ค่ะ อืม
เซ็ต ห้าสิบ Future เอส ห้าสิบ เอส ยี่สิบเอ็ด นะยังคงอยู่ฝั่ง long เหมือนเดิมนะฮะใน Time Frame Daily แนะนำ hold long นะครับ Stop Loss ยังอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสี่ จุดนะฮะส่วน
ค่ะ
Trailing Stop อยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบสาม จุดครับผม
เก้าร้อยสามสิบสาม จุดนะคะ เอาล่ะ แล้วอัปเดตในส่วนของตัว Single Stock Future นิดนึงค่ะพี่จุ้ย
สำหรับ Single Stock Future นะขออนุญาตเริ่มต้นด้วย พี ที จี เลยละกันนะนะกลุ่มนี้กลุ่มพลังงานน้ำมันนะฮะ
ค่ะ อืม
วันนี้ถอยลงมาเล็กน้อยล่าสุด สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะฮะแต่ว่าโดยภาพรวมนะแนวโน้มยังไม่เปลี่ยนนะฮะ พี ที จี ยังคงอยู่ฝั่ง long แล้วก็ Stop Loss ได้ยกมาอยู่ที่ สิบแปด บาทครับผม
ค่ะ
ถัดมานะฮะเป็นกลุ่มไฟแนนซ์นะฮะหรือยังเหลืออยู่สองตัวนะฮะตัวที่เราแนะนำอยู่ฝั่ง
อืม
short นะฮะสวัสดิ์ครับล่าสุดถอยลงมาอยู่ที่ หกสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะฮะขา short stop loss หกสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น เอ็ม ที ซี นะฮะวันนี้ยังอยู่ในแดนลบนะฮะล่าสุด หกสิบหก บาทขา short เอ็ม ที ซี stop loss หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นกลุ่มโลจิสติกนะครับเริ่มต้นด้วย
อืม
เอ โอ ทีนะครับ
เอ โอทีค่ะ
ช่วงท้ายๆตลาดมี rebound กลับขึ้นมาได้บ้างนะล่าสุด หกสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ เอ โอ ที ฝั่ง long stop loss หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นกลุ่มเดินเรือของเรานะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะร้อนแรงทีเดียวช่วง ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะตอนนี้เนี่ย ดับเบิลยู บี ดี ไอ นะฮะค่าระวางเรือเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะฮะเห็นชุดจับตัวของเขาแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พี เอส แอล และ ที ที เอ ก็ได้รับอานิสงส์พอสมควร พี เอส แอล ล่าสุด แปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับขา long stop loss ยกมาอยู่ที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็น ที ที เอ นะฮะ
อืม
ล่าสุด หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ stop stop loss ขา long นะฮะยกมาอยู่ที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ครับ
ค่ะ
ถัดมาเป็นปตท.นะครับวันนี้ยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้นะฮะล่าสุด
อืม
สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ขา long stop loss สามสิบแปดบาทถ้วนครับ
ค่ะ
ราชครับย่อมาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะฮะแนวโน้มยังคงได้ลุ้นอยู่สำหรับขา long นะฮะ stop loss สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์
ค่ะ
และตัวสุดท้ายคือ ดับเบิลยู เอช เอ นะฮะล่าสุดสามบาทสามสิบ
ดับเบิลยู เอชเอ
สตางค์ขา long stop loss สามบาทสิบสี่ สตางค์ครับผม
โอเคค่ะ ไปต่อกันที่ทองคำเลยค่ะพี่
ครับผมสำหรับทองคำต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะฮะเอ่อเป็นสัปดาห์ของการ rebound ตัวนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปิดสัปดาห์นะฮะก็ยังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลยุทธ์ของเราก็ bias อยู่ฝั่ง short นะฮะแล้วก็ปรับนะจุด stop loss ลงมานะฮะมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับประเด็นในเรื่องของ ยู เอส Bond Yield นะฮะอายุ สิบ ปีเนี่ยนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังถือว่าเป็นปัจจัยกดดันทองคำนะฮะรวมถึงกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะฮะยังคงเป็นฝั่งขายนะฮะแทบจะตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทองคำนะฮะยัง bias อยู่ฝั่ง short นะฮะส่วน ภาพนะฮะแนวต้านระยะสั้นๆนะฮะเรามองที่แถวๆบริเวณหนึ่งแปดสี่ห้าแต่ดูแล้วการ rebound น่าจะค่อนข้างยากนะฮะมามองเป้าหมายทางด้านล่างดีกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ bias ขา short ครับผม
ค่ะ โอเค ไปต่อกันที่ ยู เอส ดี Future ค่ะ
สำหรับ ยู เอส ดี Future นะฮะสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์นะฮะเป็น
อืม
ภาพของบาทต่อดอลลาร์มีลักษณะของการแข็งค่านะครับผมแต่ว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยยังอยู่ฝั่ง long ยู เอส ดี Future นะครับแล้วราคา spot แถวๆนี้ล่าสุด ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ก็ค่อนข้างที่จะคลอเคลียร์กันแถวๆบริเวณจุด stop loss ของเรานะฮะซึ่ง stop loss ของเราเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบห้า นะฮะก็ต้องเฝ้าติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะฮะสำหรับ ยู เอส ดี Future ตราบใดถ้ายังไม่หลุด
ค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ฮะขา
อืม
long ยังได้ลุ้นครับ
ค่ะ เอาล่ะ และในส่วนของ Silver ล่ะคะพี่จุ้ย
ครับสำหรับ silver นะค่อนข้างที่จะวิ่งเนี่ยสวนทางกับทองคำอยู่พอสมควรเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ใน time frame daily เนี่ย silver เนี่ยเราแนะนำกลยุทธ์อยู่ฝั่ง long นะฮะแล้วก็ stop loss เนี่ยยกมาอยู่ที่
ฝั่งรอง
ยี่สิบหกเหรียญเก้าสิบหกเซนต์ครับผม
ค่ะ อ่ะ โอเค มีคำถามจากพี่ๆนักลงทุนสองคำถามด้วยกันนะคะ พี่จุ้ยตอบให้หน่อยเนาะ เอสโซขอแนวต้านค่ะ
สักครู่นะครับ เอสโซ สำหรับเอสโซวันนี้ก็บวกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะจ่อลุ้น break high ของรอบล่าสุดนี้ล่าสุดเก้าบาทยี่สิบนะฮะถ้าถามถึงแนวต้านนะก็ต้องไปลุ้นกันแถวเก้าบาทห้าสิบนะแต่ไม่ใช่บอกว่าไปถึงแนวต้านแล้วมันจะโอ้ต้องขายเลยนะยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดมองข้างล่างก่อนละกันตราบใดถ้ายังไม่หลุดแปดบาทเจ็ดสิบสตางค์เอสโซถือไปก่อนครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม ได้ค่ะ อีกหนึ่งตัว ซี พี จี เอาไม่เอาคะ ราคาตรงนี้
คาราบาวกรุ๊ปนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อ ผลของรัฐประหารนะฮะที่พม่านะฮะ
อ่า
โอ้ต้องบอกว่าส่งผลกระทบต่อแนวโน้มของ ซี บี จี พอสมควรนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เราเนี่ยรอเขามาสองสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังไม่เห็นชุดการปรับตัวนะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท
อืม
ถ้าถามหาแนวรับเนี่ยต้องบอกว่ายังหาไม่เจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รอจะซื้อต้องร้องเพลงรอกันไปก่อนครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่ะ ได้เลยพี่จุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ ครบถ้วนเลย
ครับยินดีมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากนั้นพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีด้วยนะคะ เห็นคอมเมนต์พี่ๆนักลงทุนมีคอมเมนต์มาว่าอยากจะฟังพี่นิพนธ์ก่อนตลาดจะปิดนุ้ยจัด